ว่าคิดไปแปรรูปเป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็แปรรูปแล้วก็เอาไปขายตามห้างตามช็อปต่าง
อิ่มทั้งแปรรูปเป็นน้ำหรือว่าจะขายลูกสดหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทำ
ค่ะมันต้องค่อยๆทีละอย่าง
ตอนตอนนี้ทำน้ำอยู่
ๆทำทำน้ำอยู่ขายตามห้างอยู่
บูธกระจายตามพื้นที่ห้างหรือว่าตามพวกเอเวนิวหรืออะไรเงี้ยค่ะใน
เอ่อ
เนี่ยเริ่มให้
ปีนี้ปีนี้เพิ่งจะเริ่มให้ครับ
โอ้ปีแรกเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งเริ่มให้ปีนี้แล้วก็บังเอิญว่าเป็นโควิดพอดีเลย
เลย ซึ่งดอกใหม่นี่อีกประมาณ หก เดือนมันก็จะได้ลูกแบบนี้อีก
อืม
อ๋อปีงได้กี่หนคะ
เต็มที่เลยครับสองรอบ
โหแต่น่าเสียดายหล่นเต็มเลย
โอ้ตรงนี้เราจะมีแม่ค้าแผงประจำอยู่แล้วครับ ถึงจะทัน
ทันกับที่มันออกมา
ใช่ทันกับผลผลิตเรา เพราะตอนนี้เราเราเกิดความเสียหายจำนวนมาก อย่างช่วงนี้เวลาเป็นอาทิตย์อะครับ ถึงแม้
พี่ตรงนี้กี่กี่กี่ต้นคะปลูก
ไหนครับ ตรงนี้เหรอครับ
สี่สิบสามไร่ถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ได้หรือเข้าไป พร้อมรับการค้าใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะไม่รู้เพราะว่า
ก็ถามว่าตรงนี้ของใครอะไรยังไงเพราะตอนเห็นที่มันเริ่มปลูกใหม่ๆตอนตอนแรกมันก็กำลังคิดในใจจะขุดบ่ออยู่ครับ
ใช่ ก็ขุดสองบ่อครับนี่บ่อ
บ่อเนี่ยไว้สำรองถ้าเกิดว่าช่วงไหนแล้งไม่มีน้ำต้องโชยถ้าไม่โชยมันก็จะร่วงแบบนี้ค่ะ
อืมเก็บกินง่ายๆเนาะ
ทีมัน
ครับ
มันแก่จัดแล้วมันก็ร่วง
ครับ
ยังไม่ทันโดนโดนลูกเลยร่วงแล้ว
อืม
เพราะมันเต็มที่ของมัน
ครับ
แล้วถ้าเป็นพันธุ์นี้
เยอะเลยนะ นี่ก็เก็บเอ่อวันเท่าไหร่ครับจ้าง
ไม่มี
วันละสามร้อยค่ะ
โอ้โหเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทุกวันนะนะ
ค่ะ ทีก็มีโอมั่งที
อืม
ใช่ครับ เอาตอมาปลูกก่อนแล้วมาติด
ปีนกันเลยอ่ะ
นี่อีกกี่วันเก็บหมดอ่ะพี่
โอ้โหเป็นเดือนครับ
เหรอครับ เนี่ยนะอืม
ไอ้ที่ลูกมันใหญ่ๆพี่ต้นไหนพอมีไหม
อ๋อใหญ่ๆ เดี๋ยวผมหาให้ครับ
หนูจะ
คุณถ่ายภาพเยอะๆนะภาพอ่ะภาพตอนที่เขาเก็บอ่ะ
ก็ใหญ่อะครับ
ต้องหน้าบ้านมั่งมีสวน
อ่ะอย่างนี้พอได้ เดี๋ยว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 
ก็ได้เนี่ย
หาให้อันนี้พอได้
ไป
ยังมีมาก
ใช่ทีนี้ถ้าเรา
อืมพอเลย
มาหนูซื้อมะขามป้อมอ่ะมะขามป้อมที่เขาสกัดเป็นเม็ด
มันต้องเอาที่มันพองๆแล้วอะ
ห้าสิบบาท
เอาโตๆเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ
แล้วถามว่าถ้าเรากินอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
เอาใช่
ถ้าเรากินแบบถ้าอิ่มไม่ดีกว่าเหรอ
สองลูกแล้วอ่ะ
เอาได้เลยครับได้เลย
ที่มันติดต่อ
เอาเลยครับ
เข้ามาก่อนแล้ว
จริงๆมันมีสารต้านมะเร็งที่สูงมากเลยนะ
ใช่ทีนี้
มันมีมันมีแทน
ป่านนี้เคยได้ชิมมา
เดียวพี่มันยังไม่หมดเลย
มัน ฉ่ำเพราะว่าลูกมันเต็มที่ไงฮะ
ของเรามันกินง่ายอยู่แล้วนะถ้าเป็น
มันโตเต็มที่แต่ถ้าลูกเล็กๆนี่
แบบฝาด
กินไม่ได้เลยฝาดมาก นี่มันมันฉ่ำมันมันลูกใหญ่
แต่หนูว่า
ที่เด็ดให้ทานคือลูกใหญ่
วันนั้นขอพี่
ยาระบายตัวเนี้ยมันช่วยไข้หวัดอยู่แล้ว
มันสามารถ
มะขามป้อมเป็นยายา
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อหนูจะใส่ดูข้างล่างแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อค้าแม่ค้าเขาสนใจเขาให้โทรติดต่อมาสั่งให้แม่แล้วก็พี่น้อง
ได้ได้
ไม่เดินไง มันก็จะร่วงแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพี่เห็นไหมคะ มันไม่มีไม่มีใบเลี้ยง มันก็จะร่วง
เนี่ยเห็นไหม
เสียดายเนาะ
มันร่วงเป็นกอง ก็ก็ดูเอาว่าเรายังไม่ได้เก็บผลผลิตเลยข้าง
ตัดที่แล้วเนี่ย
มันออกดอกใหม่แล้วน่ะน่ะน่ะดอกทั้งนั้นเลยน่ะใช่หมดเลย
ใส่เตาอยู่
เออเดี๋ยวพี่คัดเอาไปไว้อีตรง
ได้ได้
หน้าฉากให้หน่อย
นั่ง ก็ใส่น้ำเออถ่ายเอา
นี่เดี๋ยวให้เขาคัดไซส์อ่ะ อ๋อ ที่นี่เรามีการปลูกเนื้อที่กี่ไร่คะ
สี่สิบสามไร่ครับ
รวมๆแล้วสักกี่ต้นได้
ทั้งหมดเลยเราจะปลูกได้ สี่พันห้าร้อย ต้นครับ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่อ่ะ
ผล
เป็นปีที่สี่ครับสี่ปีเต็มแล้วขึ้นปีที่ห้าครับ
ผลผลิตเป็นยังไงครับ
ผลผลิตก็เพิ่งจะได้ปีนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืมไม่เดี๋ยวมันออกเยอะอย่างนี้เราใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
อ่าก็เป็น วิธีการก็เหมือนกับไม้ผลทั่วไปอะครับมันจะต้องมีการบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยรดน้ำนะฮะ ก็มีการใช้สารเคมีบ้างตามความจำเป็นครับ
แล้วระยะการเก็บนะครับการการออกถึงการเก็บเป็นไง
การออกถึงการเก็บเนี่ยตั้งแต่วันที่ออกดอกเนี่ยก็อยู่ประมาณห้าเดือนครับ
ปีหนึ่งเราเก็บได้กี่รอบคะ
สูงสุดเลยก็ประมาณสองรอบครับถ้าจะให้ชัวร์ก็คือสองปีสามรอบครับ
สองปีสามรอบ
ครับ
เราสามารถบังคับให้ออกทวายด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งณเวลานี้ก็เป็นฤดูทวายอยู่แล้วครับมะขามป้อมธรรมชาติเนี่ยเขายังเก็บไม่ได้ยังลูกเล็กๆอยู่ ครับ
อย่างเนี้ยถ้าเกิดในกรณีมันมันมันสุกเยอะเนี่ยแล้วเก็บไม่ทันเราจะทำยังไง
ครับ ก็ต้องทำใจอะครับมันร่วงเสียหาย
อ๋อ
ครับ
ตลาดที่เราส่งตอนนี้ครับ
ตลาดที่เราส่งตอนนี้เราก็ส่งทั้งสามตลาดใหญ่นะครับทั้งตลาดศรีเมืองราชบุรีตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานีแล้วก็ตลาดไทยด้วยครับ
อืมเห็นว่าเราปลูกหลายผืนไอหลายพื้นที่พื้นที่
อ๋อใช่ครับผมผมยังมีอีก ที่บ้านแพ้วอีกหนึ่งแปลงครับแล้วก็ที่ อู่ทองสุพรรณบุรีอีกแปลงหนึ่งครับเป็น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 ญาติพี่น้องเป็นเครือข่ายครับ
หลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเรามีผลอะไรกับกับ
ครับ อ๋อมีมีมีมากเลยครับเพราะว่าด้วยราคาที่เราไม่ได้เหมือนปกติแล้วก็ ปริมาณการขายเนี่ยพอมันขายได้น้อยเนี่ยเราก็เกิดการร่วงเสียหายซึ่งเป็นจำนวนมากเลยครับ
ครับ
ครับ
แต่ค่านิยมก็ยังยังยังบริโภคกันอยู่
ก็ก็ยังมีคนบริโภคอยู่ครับเพียงแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยในตลาดเนี่ยแม่ค้าเดินน้อยลงนะฮะการขายก็ลดลงครับ ก็เลย
เดิมทีเราเคยขายได้โลเท่าไหร่
มันไม่แน่นอนนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดแล้วก็ผลผลิตที่เข้าตลาดนะครับ
แล้วปัจจัยอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นว่าพวกศัตรูพืชอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อศัตรูพืชก็มีหลายตัวอยู่นะครับ อาทิเช่น เพี้ยแป้ง เพี้ยหอย เพี้ยไฟ หนอนเจาะต้น หนอนชอนใบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ดูแลกันเยอะ
ใช่ครับ การดูแลรักษาก็ก็เหมือนไม้ผลปกติทั่วไปอะครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยจะใช้สารเฉพาะช่วงที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้นนะครับ เราเราจะมีคอคอยดูแลอยู่ตลอดเดินดู สำรวจอยู่ตลอดว่าถ้ายังไม่จำเป็นจริง ๆ เราก็จะไม่ใช้ครับ
มีคนเขา นำไปแปรรูปทำอะไรได้ไหมครับ
สำหรับมะขามป้อมนะครับ ก็การแปรรูปทั่วไปเขาก็จะไปทำแช่อิ่ม แช่อิ่มอบแห้ง ทำชาชง แล้วก็ทำน้ำมะขามป้อมครับ
ถือว่าการปลูกมะขามป้อมช่วงนี้ก็ยังถือว่าโอกาสดีอยู่
ก็โอกาสเนี่ย มันจะถือว่าดีก็ยังไม่เชิงอะครับ เพราะว่าด้วยตลาดวงจำกัดของคนที่รู้จักแล้วก็คนกินคนผู้บริโภคยังน้อยอยู่อะครับ กลุ่มสายสุขภาพ ครับ คือคนทั่วไปเนี่ยด้วยรสชาติมันเนี่ยมันไม่ชวนกิน อ่าก็เลยคนบริโภคก็จะน้อยนิดนึงครับ ตลาดก็จะไม่กว้างนัก
แต่ถ้าคนรักสุขภาพถือว่าเป็นยา
ใช่ครับมันเป็นยาครับ ด้วยที่มันมีวิตามินซีสูง แทนนินสูง แล้วก็ยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยครับ
ส่วนมากจะมาขึ้นทะเบียนก็จะเป็น
ครับก็มะขามป้อมนะฮะคือเป็นมะขามป้อมเนี่ยมีประโยชน์มากแล้วก็มาแปรรูปเป็นน้ำน้ำมะขามป้อมสดนะครับแล้วก็มีมะขามป้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสูตรน้ำผึ้งมะนาวนะฮะแล้วก็มีชาเป็นชามะขามป้อมนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราใช้มะขามป้อมสดคั้นสดๆเลยแล้วเราก็ผสมกับน้ำผึ้งมะนาวแท้นะฮะแล้วก็มีสูตรที่เป็นชามะลินะครับก็คือรสชาติดื่มง่ายทานง่ายเข้าถึงทุกทุกกลุ่มเลยครับครับผมรสชาติอร่อยแล้วก็มีสรรพคุณทางยาเยอะมีสารต้านมะเร็งที่สูงมากนะฮะคือจริงๆมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดฮะจากอเมริกาเคยพิสูจน์มาแล้วว่าพืชผล สามพัน ชนิดนะฮะมะขามป้อมเนี่ยมีสารแทนนินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดนะครับ จากที่ สามพัน ชนิดเลยก็เลยนำมาแปรรูปฮะคือมันเป็นผลมีผลประโยชน์สูงมากนะครับรวมถึงตอนนี้เรามา present เป็นรสชาติที่อร่อยก็เลยน่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ครับผม
ตอนนี้ตลาดที่เราส่งอยู่ครับไปเราไปส่งตลาดไหนบ้าง
ครับ ครับตอนนี้ก็คือเราใช้กลยุทธ์คือเราวางตามซุ้มต่างๆครับโดยจะเน้นตามโรงพยาบาล ผมเริ่มต้นจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตฮะแล้วก็จะมีที่เมืองทองธานีนะครับเป็นจุดแสดงสินค้านะครับรวมถึงเซ็นทรัลมีทั้งเซ็นทรัลเวิลด์ครับเซ็นทรัลศาลายานะครับแล้วก็มีตามห้างต่างๆแต่ด้วยตอนนี้โควิดก็อาจจะมีต้องหยุดหยุดหยุดพักบูธไปก่อนนะฮะแต่ว่าก่อนช่วงโควิดเนี่ย feedback ดีมากคือกลุ่มเป้าหมายหลักเลยนี่คือกลุ่มที่มีอายุนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเพราะว่า ผู้ใหญ่จะรู้จักมะขามป้อมดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า กลุ่มที่ได้มาใหม่คือกลุ่มที่เป็นวัยทำงานรวมถึงเด็กรุ่นใหม่ฮะคือจริงๆเขารู้จักประโยชน์ของมะขามป้อมดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่เคยทานไม่รู้ว่ามะขามป้อมเป็นลูกอย่างนี้แต่พอผมไปออกออกออกจัดงานออกบูธนะฮะเขาก็มีความสนใจฮะแล้วก็รวมถึงพอเขาได้รู้ถึงผลประโยชน์และรสชาติดื่มง่ายมันก็เลยตอบโจทย์ผู้บริโภคฮะก็คือดีด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยครับผม
คิดว่าเราจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ตรงนี้อีกไหมคะ
มีครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆผมได้ทำการวิจัยครับกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะแล้วก็วิจัยกับโรงงาน โอ อี เอ็ม ที่สุพรรณบุรีนะครับคือตอนนี้กำลังจะมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังน่าจะออกมาภายในปลายปีนี้เป็น Gooseberry Functional Drink นะฮะก็คือเป็นน้ำมะขามป้อมที่เป็น Functional Drink นะครับรสชาติดื่มง่ายไม่มีน้ำตาลนะฮะแล้วคือตัวนี้เราวางแผนไว้เราจะส่งออกทั่วโลกด้วยเพราะว่าเนื่องจากที่ ตัววัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วจากมะขามป้อมที่มีประโยชน์สูงอยู่แล้วเรามาแก้ pain point คือเราทำให้รสชาติดื่มง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแคลอรี่ต่ำมากนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคคือทานง่ายอร่อยแล้วก็สุขภาพดีคุณค่าทางอาหารสูงน่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคครับผม
คนที่อยากจะดื่มเขาอยากจะลองทานเนี่ยเขาติดต่อเราได้ยังไง
ก็ติดต่อได้ทำตามเพจ Facebook ทางทางนี้ได้เลยครับผมมีมีเพจคุนามิครับชื่อคุนามิ ครับผมคือคุนามิเนี่ยคือจริงๆไร่ของเราเนี่ยชื่อคุนาไมแต่ว่าเรามาแปลงให้มันเก๋ขึ้นเป็นคำศัพท์ที่จำง่ายก็เลยเป็นคุนามิแบรนด์คุนามิครับครับซึ่งตอนนี้ก็เราพยายามสร้างแบรนด์ให้คนจดจำว่าโอเคนึกถึงมะขามป้อมให้นึกถึงคุนามิ นะครับผม
และมีเบอร์ติดต่อ
มีมีเบอร์ครับก็คือถ้าโทรก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด หก เก้า แปด เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ครับผมชื่ออดิศรนะครับหรือชื่อเรียกปีเก้ก็ได้นะครับก็คือโทรมาติดต่อได้โดยตรงผมกับภรรยาก็คือเป็นเจ้าของสวนโดยตรง นะครับผม ครับ
สวนเกษตรมะขามป้อมที่นี่ค่ะ
ก็ลงมานะครับให้คำแนะนำในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับว่าเราควรจะให้เกษตรกรเนี่ยติดต่อกับช่องทางไหนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มีการใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะครับ รวมถึงว่าให้คำแนะนำทางด้านของปัญหาของด้านของ ปัญหาในการทำการเกษตรไม่ว่าเป็นโรคพืชแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆซึ่งเกษตรกรอาจจะพบเจอแต่ไม่ไม่หาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับก็สามารถติดต่อในการ ให้ความช่วยเหลือนะครับได้เหมือนกันนะครับ
อืม
จากการสำรวจในพื้นที่นี้เนี่ยมีมาปลูกมะขามป้อมเยอะไหมครับหรือว่า
ของพื้นที่ตำบลน้ำพุก็ที่ผมทราบก็คือมีแค่เจ้าเดียวนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนมากจะเป็นทางพืชไร่เป็นหลักนะครับเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อยนะครับก็แล้วก็มีไม้ผลอย่างเช่นลำไยนะครับเป็นส่วนมากนะครับ
เจ้านี้เจ้าเดียว
อืม อย่างวันนี้เรามาดูเอ่อแล้วเนี่ยเอ่อ ดูแล้วคุณสมบัติของของ มะขามป้อมมันเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่เป็นยังไงมั่ง
หมายถึงตัวผลผลิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่า เหมือนได้รับการดูแลอย่างดีนะครับก็คือดูจากผลผลิตที่ได้ออกมามีมีลูกมีความใหญ่นะครับมีความสวยแล้วก็เป่งนะครับซึ่งต่างจากมะขามป้อมทั่วไปที่เราพบเจอทางด้านทางด้านตลาดทั่วไปนะครับซึ่งหมายถึงว่าการเอาใจใส่เขาค่อนข้างจะโอเคนะครับประมาณนี้อืม
น้องยกขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ โอเคน้องผู้หญิงน้องผู้ชายเพราะว่าภาพมันจะได้ตัดไว้ครึ่งตัว
สมุนไพร
ใช้ป๊อกกี้สีอันนี้เรา
อืม
รู้สึกมันจืดขึ้นสมอง
ไม่ได้สี
เดี๋ยวจะลองอีกขวดดิ
ถ้าเอาธรรมดาจะให้มันสีมันเนียนและกรอบ
อ่ะเอาของเมียไป
ข้างบนจะกรอบนอกก็ต้องสีน้ำ
เฮ้ยแต่วิตามินมันชาเลย
ใช่ก็ชาไง
มันชามันละมุนน่ะ
ใช่ ใช่
มันละมุนลิ้นน่ะ
เนี่ยเราลองผิดลองถูกจนเรารู้แล้ว
นั่นไหม
ชา
ได้
มะขามป้อมเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
แต่เนี่ย มันจะเกิดหวานกับสีเพราะน้ำตาลนี่คือตัวทำสี
อืม เดี๋ยวพี่เอาไปชิมเอาขวดพี่ปูเดี๋ยวไปชิม
ใส่เนยเยอะ
อ่ะ
มันจะเกิดอะไรหอมกับมีมันเยอะ
อ่ะพี่ปูไปชิมอ่ะชิม
ไขมันขึ้นเยอะขึ้นเพราะนั้นเองเราจะใช้
โอเคไหม
ครับก็
น้ำมะพร้าว อ่า
ค่ะ
แล้วตีให้มันขึ้นอย่างนี้
มะขามป้อมนะครับซึ่งเป็น
แล้วคุณจะปั้นเป็นตัวอะไรน้ำ
สมุนไพรของไทย
น้ำมะพร้าวต้องแช่เย็นนะ
แปรรูปมาเป็น
เพราะว่ายีสต์เนี่ยมันจะต้องโดนเวลามันตีมัน
ชา
ค่ะ
มะขามป้อม
เพราะเขาเอา
รสชาติสุดยอดเลยวิตามินซีสูงมาก
ใส่น้ำเย็น
กินเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วใน
มันมีความรู้สึกเหมือนกับเราได้กินชาแล้วก็มีกลิ่นชาอ่อนๆแล้วก็มี
ได้เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบยิ่งดีแล้วปั่นเข้าไปเรื่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ เทคนิค
มะขามป้อมที่เป็นรสชาติ
ใส่น้ำเย็นเมื่อก่อนเราทำเอง
กินเข้าไปแล้วรู้สึกชุ่มคออันนี้นะครับ
ไม่ได้ พอ
ส่วน
มาบอกอุ้ยพี่ผิดขั้นตอนนะ
อันนี้ที่ผสมมะนาวด้วยนะครับมันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่ามันมีน้ำผึ้งแล้วก็มีมะนาวแล้วก็มี
เชื่อไหมเราดูแป้ง
ตัวมะขามป้อมซึ่งผมคิดว่าทั้งสองส่วนเนี้ย วิตามินซีสูงมาก แล้วก็เหมาะกับ
เข้าใจว่าทำไมเรา
ช่วง
นึกดู
นี้พอดีช่วงที่เรามี
อาจารย์
ไวรัสเพราะว่า ตัววิตามินซีเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
เราก็เลยรู้ เอาเวลาพวกนี้
ทางการแพทย์บอกมันสามารถช่วยยับยั้งพวกไข้หวัดหรือไวรัสอะไรได้ด้วยนะครับผมว่าสุดยอดครับ
เพื่อนที่บ้านก็แก่แล้วไม่รู้จะปั่นได้หรือเปล่าเพราะว่ามันต้องปั่น